สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดเทศบาลตำบลกันทรอมอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับพาทุกท่านมายางชมบรรยากาศนะครับ ว่าตลาดมันมีหยังขายแน่นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเรายางไปชมกันนะครับ พี่น้องครับนี่มาเบิ่งนี่คุณยายเป็นขายปลาโอ้ขายปลาคอใหญ่อืมเป็นขายปลากันนะครับ พี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวยางชมตลาดกันต่อนะครับ พี่น้อง ตลาดเทศบาลกันทรอมนะครับ ขายกับเขาวยังมือแรงครับพี่น้องครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับเพราะเบิ่งมันขายอย่างแน่ครับพี่น้องโอ้ต้มเนื้อตัวนี้ต้มเนื้อเป็นตะกินตัวนี้เออต้มเนื้อเปื่อยก็มีกับข้าวแบบบ้านๆเฮาก็มีนะครับ พี่น้องครับ ตลาดนี่ตลาดเขาเอิ้นตลาดเทศบาลบ่ครับ ตลาด
ตำบลกัน
อ๋อตลาดเทศบาลตำบลกันทรอมอำเภอขุนหาญเนาะนี่ครับแล้วสิพายางทั้งปีต่อพี่น้องเป็นตลาดน้อยๆนะครับ พี่น้องครับแต่ก็ขายกับเขาวกับน้ำหลายครับ พี่น้องครับ
เดี๋ยวมาเอา สั่งไว้ยี่สิบ
ตลาดเทศบาลตำบลกันทรอมอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับก็ขายกับข้าวขายอาหารแบบบ้านๆเฮานี่ครับ มีผัก มีกับข้าวอืมครับ มีผักนะครับ พี่น้องครับนั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของตลาดเทศบาลตำบลกันทรอมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษข้างหน้าก็เป็นวัดกันทรอมนะครับ มีภาษาเขมรด้วยนะครับ มีภาษากัมพูชาด้วยนะครับ สังเกตดูวัดกันทรอมอุดมนะครับ ชื่อเขาอ่ะเอาล่ะครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับในการพาชมตลาดเทศบาลตำบลกันทรอมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ